สวัสดีจ้ะพี่น้องมื้อนี้ สิหุงข้าวเหนียวนะคะเพราะว่ามาบ่ทัน ข้าวเหนียวหนึ่งถ้วยนะคะล้างให้สะอาดค่ะ ขอล้างก่อนเด้อพี่น้อง ล้างข้าวก่อน หลายคนบอกว่าหุงข้าวเหนียวแล้ว อันมันหุงยากว่าซั่นในส่วนของแม่ย่าน้อยก็คือ หุงตามสูตรเจ้าของเนาะล้างข้าวเหนียวแล้วก็ รินน้ำออกให้หมดบ่แม่นหยังดอกสิกะน้ำให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เฮาเอาอีหยังตวงข้าวเหนียวเฮาก็เอาอันนั้นตวงน้ำเด้อจ้ะเด้อ หลังจากเฮาล้างแล้วเรียบร้อยนะคะ เฮาก็เปิดน้ำใส่ค่ะ ครึ่งถ้วย นี่จ้ะ ข้าวเหนียวถ้วยหนึ่ง น้ำกับเครื่องถ้วย ใส่ลงไปเลยปิดฝาหม้อไม่หน่อยนั่นมันเก่าแล้ว มันก็สิมีคราบสกปรกเยอะแยะหน่อยนะ โอ้ยคือเสียบยากแต่พี่น้อง ปลั๊กไฟข่อยมือนี่ เอาละกดไฟหุงเลยจ้ะ หุงไปเลยนะคะจนมันสุก พอมันสุกแล้วเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะคะแม่น้อยกดไฟไว้แล้วนะจ๊ะ ข้าวถ้วยหนึ่งน้ำเครื่องถ้วยนะจ๊ะ ใช้อะไรตวงก็เอาอันนั้นตวงน้ำไปด้วยเด้อ กันจ้ะไฟเปลี่ยนสีแล้วนะคะเปิดฝาหม้อพันพันแพน พอดีเลยจ้าเฮากะสิคนมันก่อนเด้อจ้ะเด้อ คนมันคือจังเฮาทรายเข่านี่แหละจ้ะ โอ้ย แม่น้อยฮ้อน จับผิด เนี่ยสบาย เรียบร้อยบ่ต้องมาให้วุ่นวายนะจ๊ะดูสิ อุ้ย ว้ายเหนียวนุ่มชุ่มชื้นหัวใจ เดี๋ยวมาเบิ่งกันข้างหน้าพี่น้องมันน้อยฮ้อนโยนเปะลงเลย นี่จ้ะ ว้ายฮ้อน พ่อปันกันเลยค่ะกับข้าวหนึ่งนะคะนิ่ม พ่อปันกันกับข้าวมาเลยค่ะแม่น้อยคนเสร็จแล้วแม่น้อยก็จะปิดฝาทิ้งไว้ ดึงปลั๊กออก ทิ้งไว้ประมาณสามนาทีคันผู้ใดอยากให้มันนุ่มๆซุปว่าเฮาหุง ซุปว่าเฮาหุงหลายเนาะถ้าเฮาหุงหน่อยก็ตักกินตอนนี้ได้เลยนะคะเอาละจ้า ข้าวเราก็เรียบร้อยสวยโอเคเลยจ้ารักนะ จ้านั่นนะกะ ใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะนี่ ข้าวเหนียวหุงเอานะคะ ส่วน ตรงนี้จะเป็นข้าวดังข้าวก้นหม้อ อร่อยมากนะเนี่ย คันคนอีสานเอิ้นข้าวดังเนาะข้าวตังที่มันหุงแข็งอ่ะหุงติดหม้อนะคะคันหุง คันเฮาหุงแบบอ่า กล้องมันน้อยมันบ่โฟกัสคันเฮาหุงข้าวสมัยตะกี้เนาะ เฮาจะได้กินข้าวตังนะคะ หรือว่า คนอีสานจะเอิ้นข้าวดังแซ่บค่ะ อืมเรียบร้อยแล้ว ก็อร่อยได้ เพราะว่า เหมาะสำหรับเวลาฉุกเฉินเนาะค่ะเนาะ ฉุกเฉินเฮาลืมมาเข้า ใส่ได้อยู่จ้า ด้วยรักจากใจนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ